สมาคมทีวีดิจิตอลผนึกกำลัง 50 ภาคีเครือข่ายรวมถึงไทยรัฐกรุ๊ปมีการระดมอาสาสมัคร 100,000 คนทั่วประเทศร่วมส่งผลคะแนนเลือกตั้งหน้าคูหาแบบเรียลไทม์ตั้งเป้า 1 ทุ่มรู้ผลคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ 3 ทุ่มรู้ผลอันดับ 1 ของทั้ง 400 เขตเป้าหมายสำคัญของการผนึกกำลังครั้งนี้เพื่อต้องการให้ประชาชนได้รู้ผลคะแนนอย่างรวดเร็วที่สุดพร้อมทำหน้าที่เป็นหมาเฝ้าบ้านคอยดูแลรายงานผลคะแนนบนพื้นฐานความถูกต้องแม่นยำซึ่งนายสุภาพคลี่ขจายนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลเชื่อว่ารอบนี้ประชาชนสนใจมากกว่าปี 2562 เพราะครั้งนี้เป็นการล้างไพ่ชี้ชะตาว่าฝ่ายเก่าหรือฝ่ายใหม่จะได้เป็นรัฐบาลด้านนายอดิศักดิ์กรรมการและที่ปรึกษาสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลในฐานะผู้อำนวยการโครงการรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการครั้งนี้ระบุว่าเป็นครั้งแรกที่มีการนำเทคโนโลยี crowdfunding ระดมทุน 12 ล้านบาทจากพันธมิตรเพื่อเป็นการสนับสนุนอาสาสมัคร 100,000 คนในการรายงานผลการเลือกตั้งจากทั้งหมด 95,000 หน่วยการเลือกตั้งทั่วประเทศแบบเรียลไทม์หลังจากมีการปิดหีบการเลือกตั้งในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อให้การรายงานผลการเลือกตั้งในส่วนของคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเป็นไปอย่างครอบคลุมทุกหน่วยเลือกตั้งและส่งผลคะแนนเข้าที่ศูนย์ปฏิบัติการวันเลือกตั้งอย่างแม่นยำที่สุดคาดว่าในเวลา 19 นาฬิกาจะทราบสัดส่วนคะแนนสสปาร์ตี้ลิสต์ของแต่ละพรรคและในเวลาประมาณ 21 นาฬิกาจะทราบแนวโน้มคะแนนเสียงของผู้สมัครสสที่มีคะแนนนำอันดับหนึ่งของทั้งหมด 400 เขต